เนี่ยก็ปฏิเอปฏิจัดด้วย สวัสดีครับผู้ชมครับและนี่ก็คือรายการ GNgamer Studio นะครับผมแล้ววันนี้ก็มาอยู่กับโอ้ยโอ้ยดัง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  อ่า อ่าโอเค แล้ววันนี้ก็มาอยู่กับผมนะฮะกับนายเนม GNgamer นะครับผมแล้ววันนี้อ่าแน่นอนครับแล้วมันก็อยู่กับ GNgamer Survivor Game นะครับผมแล้ววันนี้ผมก็มาคนเดียวนะครับผมไม่เป็นไรนะครับ วันนี้มาลุยเดี่ยวนะฮะพอดีทีมงานอย่างนี้บ้างหมาใครว่าน่ะ อยากแดกเลยเจ๊อยากแดกเลยเจ๊อ่าให้เอาไปแดกอันหนึ่งครับ <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะมีผลกระทบ ต่อการผสมพันธุ์มันหรือเปล่าโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บฟาร์มแป๊บหนึ่งโอ้โหไม่ได้เล่นนานนะเนี่ยเอาคอมคอมก็ยังกากเหมือนเดิมนะฮะอันนี้ใช้คอมเครื่องเก่าถ่ายเนี่ย พอดีซื้อคอมใหม่มาแล้วแต่ยังไม่ใช้นะครับผมเก็บไว้ถ่ายพวกเกมหนักๆโอเค อ่า เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว อ่ะอ่ะลื่นลื่นลื่นอ่ะแหลกแหลกแหลกแล้ว <laughs> อู้ไหวไหมเนี่ยโอเคไหวอยู่ไหวอยู่ โอ้โหแม่ง อี พี นี้จะถ่ายรอดหรือเปล่าเนี่ยรู้สึกคอมกากลงเยอะเลยนะฮะเดี๋ยวจบ อี พี นี้ต้องไปไล่ลบโปรแกรมซะหน่อยแล้วนะฮะ โอเค อึบอืมเอาคอมไปเก็บก่อน แหลกมากไหมเนี่ย แหลกมากขออภัยนะฮะ คอมกาก ไก่จ๋า อ้าวไก่หาย โอ้ยช่างแม่งเหอะนะครับไม่ค่อยแคร์ไก่เท่าไหร่ นะฮะ แต่ที่แคร์คือบ้านกับของนะฮะของหายนี่กูร้องไห้ไส้แตกเลยนะครับผมโอเค ไหนดูซิเราต้องใช้อะไรบ้าง สิ่งที่เราต้องใช้นั้นมันก็ อืม ไอ้นี่เก็บไว้ในนี้ ทำไมของมันรกงี้เนี่ยไม่ได้เล่นนานกลับมาเล่นอีกทีโอแม่งแม่งมึนน่ะนะฮะ เฮ้ยไม่ใช่สิอันนี้ต้องมาเก็บก่อน โอเค อ่า จึ๊บ จัดของก่อน จัดของก่อนโอเค ลุย โอ้ยทำไมมันกากอย่างงี้เนี่ย กระตุกเป็นตะกระเบือเลย เออ นี่ดิมันต้องลื่นอย่างงี้ เออ แถวแถวบ้านนี่มันคงจะมีอาถรรพ์อะไรบางอย่างนะครับทำไม่ให้แหลก โอเค เราไปทำไอ้นี่กันต่อดีกว่า ฟาร์มต้นไม้เราต่อ เราจะได้มีไม้ตัดเป็นแหล่งเป็นที่ที ไม่ใช่ว่า โอ้โห กูอยากได้ไม้ดำนะ กูต้องโอ้โห วิ่งข้ามภูเขาข้ามน้ำไป โอ้โห ฝ่าฟันอุปสรรคส้นตีนนะครับ โอเค ตอนนี้ก็อยู่กันใน single player หนึ่งจุดห้าจุดสอง นะฮะ อันนี้เวอร์ชัน หนึ่งจุดห้าจุดสอง เพราะฉะนั้นแน่นอนเห็นไหมฮะ ขุดก็ไม่ร่วงนะครับ เพราะว่าไม่ใช่เซิร์ฟนะ อ่า ก็มาเปิดซิงเกิลเล่นเอง ไม่เป็นไรนะครับผม โอเค ลุย อ้อ อ้อ กาก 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 ทำไมเมื่อกี้มันยังลื่นอยู่เลย ฉันว่าแป๊บทวิปรับเงาแล้วครับ smooth ศูนย์แม่งเลยนะฮะ off ไปเลยนะฮะ เพื่อความลื่นระเบิด โอเค ลื่นแล้วครับ เห็นไหมฮะ โอ้โห มันดีจริงๆครับ <laughs> เงานี่แม่งแดกสเปคไปกว่าครึ่งนะกูเดานะ อะไรวะน่ะ ตรงนู้น อ๋อ ยังเคลียร์พื้นดินไม่เสร็จใช่ไหม โอเค ก็เคลียร์ต่อเลยครับ นะฮะ อ่า เราทำถึงไหนก็ไม่รู้นะฮะ เราแต่ที่เห็นก็คือเราทำถึงนี่นะครับผม โอเค วางไว้ มีอะไรอีกไหม จัดของก่อน โอเค อ่า อ้าว ทำไมยังแหลกอยู่เนี่ย อ๋อ มันต้องไปปรับงี้ใช่ไหมอ๋อ แล้วก็ปรับคืน อ่า แล้วก็ออกมา จิ๊บ อ่า แล้วมันก็ลื่นแน่ <laughs> กูว่าแล้วเชียว อ๋อ รู้ละ นี่ไง เป็นไฟล์จริงๆด้วย normal สิลูก normal สิลูก เออ ฟ้าก็แหลกเป็นสักกระเบือเลยทีเดียว <laughs> โอเค เอ้ย ลื่นขึ้นเยอะเลยครับ โอเคครับ เยี่ยมไปเลย โอเค เรามาสานต่อดีกว่า ในตรงนี้ อืม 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 เสียงอะไร อืม ช่างมันเถอะนะครับ โอเค เอาไงต่อดี ตรงนี้เป็นทางเข้าผมกะไว้นะ โอเค เราจะเชื่อม ไอ้ตรงนู้นเข้ามานะครับผม ไอ้ตรงนู้น ไอ้ตรงนู้นซึ่งอยู่บนบ้านนะครับ ไม่เป็นไร แปลบนบ้านกันเลยวะ อ่า หรือมัน มันยังกากไม่พอเลยครับ มันอะไรกากอีกครับ ไทนี่แม่งเลยไหมครับ โอ้โห บรรยากาศนี่ Herobrine เลยนะครับเนี่ย <laughs> Herobrine เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น เอาไอ้นี่แล้วกัน ไทนี่มัน ไอ้นี่เกินไป โอเค ลุยครับ โอ้ โอ้โห โอ้โห มึงทำบรรยากาศวิวกูสวยงามกูหายไปเลยเนี่ย ไม่เป็นไร เพื่อความลื่นครับ เพื่อความลื่นของคลิปนะฮะ ช่างแม่งเหอะนะครับ โอเค ลุยดิ อ้าว แลกอีก แลกอีก โอ้ย กาก เอ่อ อะไรเอ่ย คุยมาเอาเลยนะ เมื่อกี้ลืม อ๋อ ใช่ เอานี่แหละ เออ สามอัน สามกองเลย เอามาเลย อืม โอเค อืม บรรยากาศนี่ Herobrine จริงๆเลย แต่ไม่มี ไม่ต้องกลัว mod ก็ไม่ได้ลง <laughs> ดีแล้วนะครับผม เดี๋ยวเจอมันขึ้นมาแล้วชิบหายเลยนะฮะ สยองกับมันอยู่ ไม่ชอบว่ะ กูไม่ชอบอะ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะฮะ เออ สี่สิบแปด นี่คือไกลขึ้นมาอีกนิดนึง ก็โอเคอยู่นะครับผม อ่า จากนั้นเราจะทำการเชื่อมแล้วนะครับ โอเค เสียงไม่เบาไปใช่ไหม ไม่เป็นไร ช่างมันเถอะนะครับผม แค่เสียง เรามาดูกันดีกว่า วันนี้ผมมาฉายเดี่ยวนะครับเนี่ย อ่า เราก็ทำทางเดินมาอย่างงี้ อ่าฮะ ขุดทางเดินไปดิ อืม ทางเดินเสือกไม่ตรงกัน ชิบหายทำไงครับ โอเค เพิ่มตรงนี้แล้วกัน จากสองบล็อกเป็นสามบล็อก อืม ตรงนี้ก็ อ่าฮะ ขุดลงไป อืม โอเคครับ มั่วๆไปเถอะนะครับ สวยไม่สวยก็แล้วแต่ศรัทธาครับผม อ่าฮะ ไงต่อละเรา เสริมกันหน่อยงานนี้ อ่า แล้วก็ใส่ไป ใส่ไป อ้าว ชิบหาย โอเค อืม อ้าว ทำไมมาสองอันมันเนี่ย ช่างมันนะครับ ไม่เป็นไร ได้อยู่ สามสองหนึ่งศูนย์หมด อ่า แม่งวาร์ปมา ไอ้ที่ของเด้งขึ้นมือเนี่ย ไม่ใช่ผมเสกนะครับผม มัน มันเป็นผลของ mod อะไรวะ Inventory Tweak อะนะฮะ mod จัดของอะนั่นแหละนะครับผม เวลาของหมดมันจะเอาของในตัวมาใส่ในมือแทนอีกทีหนึ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการแบบเรามานั่งเปิดไง เป็นไง เจ๋งมา เจ๋งมา ผมว่าเจ๋งนะ โอเคครับ แม่งใกล้ค่ำแล้วจิบห้าครับผม น้ำ โอ้ อะไรเนี่ย โอ้โห เหมือนกันวะ โอ้โห สร้างสดกลางนี่เลยเลย เป็นไรช่วยอุดครับ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนิดนึงนะครับผม โอเค เราจะไม่ว่ากัน อันนี้ แต่กูว่า <laughs> แต่กูว่าทำอย่างนี้ดีกว่านะครับ โอเค กดไป เนี่ย โอ้โห ท้องฟ้าตก ไอ้ท้องพระอาทิตย์ตกนี่มันช่างสวยจุงเบยอ่ะนะครับผม ถ่ายรูปเก็บไว้เร็ว ลงเฟซ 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 <laughs> นะครับผม โอเค โอเค หลังจากที่ โอ้ what the fuck you yeah โอเค เราจะทำทางเชื่อมลงมาอีกทีหนึ่งนะครับผม เชื่อมเนี่ย เชื่อมทางนี้ไปแล้วกัน เอามา อ่า โอเค เชื่อมทางนี้ดีกว่านะครับ ตื้อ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  แม่งเพลงสัตว์สงวนคิดถึงเหลือเกิน โอเค ไม่สนครับไม่ว่าจะเช้าจะค่ำนะครับไม่เป็นอุปสรรคต่อการก่อสร้างของเราครับ หรือเปล่านะฮะหรือเปล่า แต่กูว่าเป็นอุปสรรคนะ โอเคปึ๊บ วางมา โอเค ทางเดินได้ทางเดินเพิ่มนะฮะ อี พี นี้ ทางเดินสู่หนทาง อือฮึ เฮ้ยโอ้โหบ้านตะวันตอนคืนสวยเนี่ยนะฮะมันเรืองแสงได้นะครับ <laughs> ถึงจะลอยฟ้าแต่มีแสงนะครับ <laughs> พอมันค่ำแล้วทำไงดีวะ เออ เดี๋ยวกินข้าวเย็นก่อนเนี่ย โอเคครับ สร้างต่อเลยนะฮะไม่ต้องสนครับไม่แคร์สื่อครับผม ตอนนี้นะฮะปักท็อตไปก่อนเพื่อความสว่างนะครับผมแน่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 มาละมาละ Come on come on come on come on damn it come on yeah oh who you guys come on เฮ้ยลืมไปครับว่าซิงเกิลผมนี้ไม่ได้ลงกันระเบิดนะครับผม ต้องระวังระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะครับผมมันเกือบจะบูแหลกแล้วเมื่อกี้นะฮะบูแหลกปุ๊บแล้ว map แหลกเลยนะครับผม ไม่เป็นไรนะครับโอเคปักไฟให้ทั่วก่อนตอนนี้ ปักไฟ แตะ ปักนู้นอีกหนึ่งแปะแล้วก็ไปปักนู้น หนึ่งจุด สองจุดแล้วปักตรงหน้านี่อีกหนึ่งสามโอเคนะ ปักหนึ่ง ชอบเบอร์ชอบเบอร์หนึ่งเรียกเบอร์สองผมเนม GNgamer ถุย <laughs> โอเค โอเค จากนั้นเราก็มานั่งดูพระจันทร์กันครับเฮ้ยพระจันทร์เฮ้ยทำไมอ้าวสุริยุปราคาเหรอเนี่ยโอ้พระเจ้ามาครับเป็นสุริยุปราคาโอ๊ตเย็ดเท่สัตว์เลย ช่างแม่งเหอะนะครับหรือว่าจันทรุปราคาไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกันแม่งตกตกสังคม <laughs> โอเคครับเรามาสร้างไอ้นี่กันต่อเลยดีกว่า โอเคคุณจะเอาไงดีโอ้ spider fuck you hey you guys yeah ฮุจโฮโฮ yeah แล้วก็ไม่ได้ลงมอดการของตกด้วยนะฮะตายนี่คือโอ้โหร้องไห้ขี้มูกโป่งโอ้โหน้ำลายยืดเลยทีเดียวหมัดไส้เว้ยเฮ้ย Enderman ยายา Enderman ยา มามาตัวเดียว เราต้องฟันตีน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 แล้ว damage หก <laughs> โอ้โหโอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่บูไหวบูไหว ครับผิวไหวนะครับผิวไหว อ้าวชิบหายเกมลื่นครับตอนนี้เกมลื่นมากเลยโอ้โหตอนกลางคืนนี่เกมอย่างลื่นนะครับ Minecraft นะ โอเค อ่ะลืมบอกครับว่านี่ อี พี เท่าไหร่วะ สี่สิบเอ็ด หรือเปล่าเออสี่สิบเอ็ดนะครับผม อี พี สี่สิบเอ็ดหรือไม่ก็สี่สิบสองนี่แหละ โอเคครับเราจะมาดมดมมองมองกันทำไมเนี่ยครับโอเคเราไปหา ไป ทำสวนไม้เราต่อดีกว่า สวนไม้ เฮ้ย อะไรนะ โอ้ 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 เฮ้ยโยโอ้ มีธนูอยู่ โอ้ แต่ แต่ลืมมาลูกธนูมาทำไงดีซาร่า อืม ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> โอ้เอ้ย ที่ตกปลาเราไม่ได้ใช้เลย เดี๋ยวว่างๆไปใช้ โอ้ โอ้ ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มี โอ้โห ซอมบี้ อ๋อฮะ อ่าฮะ ได้ข่าวว่าข้างล่างนี่มี creeper ตัวหนึ่งนะครับ เราจะไม่ไปยุ่งกับมัน เออ กูมี minimap ทำไมไม่ดูวะ เออ ทำไมกูฉลาดอย่างนี้ เดี๋ยวขอตั้งอะไรนิดหนึ่งครับ เดี๋ยวนะ โอเค แบบนี้ดีกว่านะครับ เอาแบบปานกลาง เรดาร์ อันนี้เปิดสัตว์โลกนะครับ โอเค โอเค กด Z ซูม ซูมแผนที่ อ่า โอเค อือฮึ อันนี้เป็น mod ไอ้แซม minimap นะฮะ เดี๋ยววางเสาหลักไว้ก่อน วู้ อย่านะ กูไม่ได้ลงกันหาเลย นี่คือซิงเกิลจริงๆครับ ซิงเกิลแม่งดิบมาฮะ ดิบจัดนะครับ เอ้ย อย่า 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 อย่าไปมองตามันนะครับ ตาเขาสวย เออ โอเค วางดิ ไปครับ ลุยต่อ เหมือนเห็น spider สงสัยจะคิดไปเอง โอเค นั่นไง มาพร้อมสาว โอ้โห มาสองตัวเลยมึงเอ้ย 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 มา มึงมา มา เอา มึงจะเอาเหรอ หืม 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 แจ็คกี้ อย่า อย่า แจ็คกี้ แจ็คกี้ กูยังงอนไปตลอดชีวิต อ้าว เฮ้ย ทำไมของไม่ตกวะ โอ้ มหัศจรรย์นะครับ ก็ดีแล้ว <laughs> นี่ของไม่ตกนะครับผม แบ็คได้ป่ะเนี่ย ทับ อ้าว เออ ใช่ นี่ซิงเกิล เอาซิงเกิลตายของไม่ตก เอามหัศจรรย์ เออ ช่างแม่งเหอะนะครับ สงสัยใส่คำสั่งไว้ เฮ้ย ผมจะตั้งเลยวะ ลืมเลย เออ จุดตาย โอ้โห <laughs> ไม่ต้องประจานกูขนาดนี้ก็ได้นะว่ากูตายอะ โอ้โห แบบจุด จุดตายอะ ดูดิ แม่งเป็นเส้นน้ำเงี้ยวขึ้นไปเลย <laughs> ปรับยังไงเนี่ยนะครับ ปรับยังไงวะ ลืมมาแล้ว จุดเดท เออ นี่ไง เราก็ตั้งเป็น ใช่ป่าวะ ไปดูดิ อ่า อ๋อ อ้าว ไม่หาย ออฟ ไม่หาย อ้าว อ่ะ บี บี หาอะไรเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ ผมมึน ผมมึน ผมเมา อันนี้ดูแมป อ๋อ อันนี้ซูมแมป ซูมแค่นี้พอ โอเค จุดเดท อ้าว ไซส์มินิแมปมัน โอเค อ่า นี่ไง หรือเปล่าหรือเปล่า นี่คือปัญหาระดับโลกของคนตกภาษาอังกฤษนะครับผม <laughs> เหี้ยผิดตรงไหนวะ เอ่อเดี๋ยวต้องสกายไปหาผู้เชี่ยวชาญนะครับผมผู้เชี่ยวชาญของเราตอนนี้แม่งก็ออฟไลน์ด้วยนะครับไม่เป็นไรครับผมเล่นต่อครับไม่สนไม่แคร์สื่อนะครับมีไก่ด้วยนะฮะถ้ามองครับไก่ครับมองหน้าครับโอ้โหรูจมูกมันใหญ่มากเลยไก่ นั่นไงแจ็คกี้ แจ็คกี้กับไข่ อืมกูจะเอาไข่ก่อน ขอเก็บไข่ก่อนอุ้ยอุ้ยตัวเสือกตัวเสือกอย่า อย่ามายุ่งกับกูโอ้โหมาละอืมาเป็น double tap เลยแม่ง มีเสียงวิ่งวิ่งอ้าว skeleton skeleton กับแมงมุมสองตัวข้างหลังโอ้ แจ็คจ็อกกี้นี่แหละจ็อกกี้ของแท้ครับท่านผู้ชมมันจะเป็นอย่างนี้มันจะอือมันจะอือมันจะเด้าหลังกันอย่างนี้แหละไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยวิ่งวิ่งผ่านสัตว์เอ้ยอย่ายิงเฉียวตูด อ๋อ แล้วเราก็ได้จุดประจานใหม่นะครับคือตรงนู้น <laughs> โอเคตรงนี้ก็หายไป อ่า เดี๋ยวดูมันต้องมีผู้รู้มาเม้นในคลิปครับว่าเอ้ยพี่อะไรวะตั้งอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ตรงนี้นะอะไรประมาณนั้น กด งำ งำ control อ๋อนี่คือปุ่ม อันเนี้ย นี่ไง delete แม่งเลย โอเคหายนะครับ โอเคโอ้ยแม่งโอ้ยจบ อี พี แล้วเนี่ย อี พี นี้กูจะตั้งชื่อว่าอะไรดีสร้างถนนทางเดินเหรอ <laughs> มันไม่ใช่เหตุเหรอครับ โอเค เอาไงต่อดีครับมีซอมบี้ด้วยนะครับ ขอจบ episode ดีกว่านะครับ ที่แม่งได้เต็ม โอเคไม่มีอะไรแล้วครับสำหรับ อี พี นี้หากใครก็ทุยลิ้นจะพันกันจะพูดอะไรว่าลืมเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมไว้เจอกันใน อี พี หน้าเจอกันครับผมบ๊ายบาย โอ้หนูๆอย่าลืมเมื่อดูคลิป GNgamer จบแล้วนะครับชอบก็กดไลค์กันด้วยชอบมากกดไลค์กันโปรดเจ๋งกดแชร์น่าติดตามกด Subscribe นะครับผมและเรายังสามารถเป็นส่วนหนึ่งของรายการนะครับโดยการที่ไปกดไลค์แฟนเพจ GNgamer หรือหาแฟนเพจได้ตาม description หรือใน channel ของ GNgamer ได้เลยและสามารถเข้าร่วมมาในกลุ่มสามารถโพสต์คลิปเจ๋งๆฮาๆแชร์กันได้ในกลุ่มนี้นะครับส่วนคลิปนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ผมสวัสดีครับเจอกันในน้อง